นี่พระธาตุอนนท์ตรงไป โอ้โหลืมดู
เออ เราไปยโสใช่ปะมีไฟแดงมีอะไรปะ เออถึงในกังวล
ตามสะพานสูงนะ
อืม
อ๋อตรงนี้ก็ดี
ระวังระวังเลี้ยวขวา เลี้ยวขวานี่ยูเทิร์นนั่นยูเทิร์นนั่นยูเทิร์น
ไม่ไปจะ
เขียวมีเขียวมีแดงว่ะ แดงแดง
สนามกีฬายโสธรเนี่ย
เอออ่ะตรงไปแต่ตรง ปกติมันต้องเลี้ยวเข้าตรงนู้น
จอดที่ไหนไม่ใช่เหรอ จอดรถ
นี่มันลานพญานาคอีกป่ะพี่ไม่ใช่พญาคันคากป่ะ
นู่นข้างๆหลังอยู่
เหรอมองไม่เห็น
เดินฉี่แตก
ด้านนู้นไปไม่ได้ด้านนู้นจอดไม่ได้นะ
ไม่รู้ไปได้ป่ะไม่รู้
คนเขาไปจอดหรือเปล่าเราไม่ได้สังเกต
ไม่ได้สังเกต ไม่ได้แล้วเอาทางนี้ก่อน คันข้าไปไม่ได้แน่เลย
ต้องจอดรถนะ
อืม ต้องวนออกมา เลยรถมันเข้าด่านอยู่
นู่นด้านนู้นด้านนู้น ด้านนู้น
เข้าด่านไหมนะ
ด้านนู้นด้านนู้นเข้าด้านนู้นพี่ เข้าด้านนู้นมากรู้สึกมันต้องมีทางเข้าเออเออ
ต้องเลี้ยวขวาไปก่อนนะ รถเจ้าหน้าที่ก็มั่งนะ
เออ เดี๋ยวมันอาจจะเข้าได้ตรงนู้นก็ได้นะ
จำหน่ายบัตรเข้าชมด้วยนะ เออเสียตังค์ด้วย ไหนๆมา
กดวิดีโอหรือกดอะไร แล้วทำไงแล้วเดินไปไหน อ๋อหรือข้ากินไก่ย่างมาเช้าวะ
ไก่ย่าง
แจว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 สุกนะ
ท้องเสียใช่ไหมว่าไก่ย่าง
ไม่รู้ โอ้ที่ท้องข้าแข็งจะไป ยาหน้าเดี๋ยวเราเสียค่าบัตรไปแล้วนะจะได้ดู
ถ่ายป้ายให้ ถ่ายไง
มองไม่เห็นเลยแกเอ้ยมันสูงไปมันสูงไปเอา เอาได้ละอ่ะ
นั่นแหละแค่
เห็นไหม วัดมหาธาตุป่ะวะ เนี่ยวัดมหาธาตุเนี่ย แต่มันใช่พระธาตุนั้น
น่าจะใช่ เขาไม่ให้เข้าเลย
ข้างไหน
ไม่ได้สูงก็ไม่ได้
ห้าสิบบาทนี่อ่ะ นะ
เอาอันไหนครับ
นะ เอาเอาเนื้อหรือหมูพ่อเอาเนื้อ
เนื้อเนื้อ
เนื้อห้าสิบถุงนึงค่ะ
อันนี้ป่ะครับ
จ้ะ ห้าสิบเนาะ
มันหมูนะครับไม่ใช่เนื้อ
นี่ยำอะไรเนี่ยเชีย
ไงไงเบิ้งเราโหลด นี่ก็หมูอยู่มั้ง
เลือกได้จ้าแผ่นจะหวานเส้นเมื่อหวานจะชิมได้ค่ะ
ถุงเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทจ้ะแม่ชิมได้จ้ะแม่
ชิมก่อนซื้อก็ได้ค่ะ
บ่ซื้อก็เป็นอย่างค่ะ
ชิมแล้วไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ
ยำยำไข่มดแดงเหรอคะ
ไม่อันนี้ก้อยกุ้งสุกเก้า
อันนี้ก้อยกุ้ง
เอาข้าวถุงนึงค่ะ
บาท
ข้าวสวย
ข้าวสวยถุงหนึ่งใส่ด้วยกันได้ไหมคะ
ได้ได้
ได้ค่ะได้
เลยเลยจ้าแม่
จ้าขอบคุณค่ะ
ซุปหน่อไม้ลาบปลาดุกจ้า
เลือกได้แล้วค่ะมือใดแม่
ซุปเขียคนเห็ด
เอารวมแล้วกันค่ะ เดี๋ยวนะ มันคือข้อไก่ด้วย มันซี่โครงหมู ไม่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 มีหมูยอเพราะ คะ
อ๋อ นี่อะไรนะ
ห่อหมกป่ะ
ขายเท่าไหร่นะ
อะไรคะ
หมกหน่อไม้ใส่หมู หมกปลา หมกไก่ใส่ปีจ้ะ
เอาอันหนึ่งหมกอะไรดี
หมก
มีหมกปลา
ไก่ใส่ปีหมกปลา
เอาหมกปลา
หมกละยี่สิบสามอย่างห้าสิบได้ค่ะ
ไปกินคนเดียวกินนิดเดียว
ข้าวเหนียวมี จ้ะข้าวเหนียวด้วยไหม
อะไร
ไม่อ่ะซื้อข้าว
ยี่สิบค่ะ
หมกอะไรนะหมกปลาเหรอ
หมกปลา
หมกปลาค่ะ
ปลาอะไรครับ
ปลาหนังค่ะปลาเนื้อนะคะ
โอ้ มีเนื้อเนื้อแดดเดียวใช่ไหม
อันนี้เนื้อแดดเดียวครับนี่ครับ
นี่ต้องไปทอดเอง
ไปทอดได้ครับ
ถุงละเท่าไหร่คะ
หมูร้อยครับผมเนื้อ เนื้อวัวนะครับ
เอามาเนี่ย
อร่อยนะครับ
เอาไปแช่แช่น้ำแข็งก่อน
บอกไปเลยอร่อยนะครับ
เนี่ยเหรอคะ
ครับผม รับประกันครับ
ขีดนึงเหรอคะเนี่ย
ครับผม
ขีดละร้อย
ก็โลนึง
โลเท่าไหร่คะ
ฮะ
โลเท่าไหร่
น้อยโลอะไรน้อย
อันไหนจ๊ะ
เนื้อ
เนื้อวัวเหรอคะโลละแปดร้อยจ้า
เอาไหม
ไม่รู้เลยเอานี่ไปรอเลย
ไปแช่ไว้ก่อนเพราะยังไม่ทอด
ครับแช่ได้ครับรับรองจะติดใจเข้าตู้เย็นไว้ครับ
เข้าตู้เย็น
อร่อยจ้ามีแต่เนื้อล้วนๆจ้ะมันไม่มีเอ็นไม่มีอะไรจ้ะเอาแบบเนื้อมาเลย จะเอาหนูก็ลดให้ได้
นี่เห็ดเตรียมเนี่ย เห็ดอะไรกันเนี่ย เห็ดพึ่ง
เห็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่า เป็นเพลงมนต์รักลูกทุ่งนะ เห็ดตับเต่า
เอาทำไมเหนียวส่งกัน
แหนมเหรอ
แหนมอะไรคะนี่
อันนี้เนื้ออันนี้หมูอันนี้หมู
นี่อันเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบสามอันห้าสิบรวม
เอาอันเดียวกินกินคนเดียว
ทานแต่เนื้อ
แก้มเล่น
ใช่ใช่
อันเดียวไม่ต้องใส่นะครับเดี๋ยวเหน็บ
ไม่เอาสามอันห้าสิบเลย
เอาเอาเอา
สามอันห้าสิบอ่ะ
เอาแต่เนื้อใช่ไหม
ใช่ใช่
คือว่าสิบห้าบาทลองคิด
อะไรคืออะไรคะคืออะไรหม่ำหรืออะไรคะตัวสี
ไส้กรอก
ไส้กรอกสุกยังคะ
สุกแล้วจ้า
ไส้กรอกเครื่อง
อันนี้สุกแล้วอันนี้ดิบ
ตามใจ
เอามามา
ไส้กรอกเครื่อง
นี่ลมหนาวไหมเนี่ย
ลมหนาวมา
นี่ลมฝน
จะหนาววันนี้
เนี่ยหนาวเนี่ยนะ
ลมมาแล้วลมมาแล้ว
เดี๋ยวหมดฝนก็หนาวเลยไงเนี่ย
นครนายก
นครนายกอะ เที่ยวเที่ยว
มาเที่ยว
แล้วจะกลับวันไหนคะ
มากขึ้นจูงใจให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวอย่างประเทศไทยค่ะบอกลดลงได้ไหมอ่ะจากสิบสี่วันมันอาจจะนานเกินไปค่ะค่ะลดเป็น step step ไปได้ไหมสิบวันเจ็ดวันแบบนี้นะคะค่ะคือ คุณหมอธนรักษ์ก็บอกว่าก็อาจจะเป็นเรื่องยากมากที่เวลาจะมีใครมาก็มาต้องแบ่งกลุ่มความเสี่ยงของประเทศความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำคือมาจากประเทศไหนค่ะประเทศไหนที่ความเสี่ยง
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสอง มุ่งหน้าทางตะวันตก ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
ขับรถจะให้ถ่ายยังไงเดี๋ยวไฟเขียวขึ้นมาวุ่นหมด อย่าให้พวกนี้มันติดนะ อย่าให้วิวในรถติด คนสติไม่ดี จอดได้เนี่ย มีป้ายวัดป่ะ
เนี่ยแหละวัดเนี่ยนะนี่ไง
ป้ายวัดเอา
เนี่ยถ่ายแล้วเนี่ยเห็นแล้ว
ถ่ายมา รถมาพอดี
เนี่ย เลยเด็กมันเดินไปเนี่ย
สั้นกันจังตามอย่างกันเปียบเลยแท็กซี่วิ่งอยู่ตามถนนพอมองขาหน้าบนรถเลยชนกันเลย
อ่ะ อ่ะ
ถ่ายถึงเลี้ยวเลย อืม ไปทางโน้นทีทางนี้ทีมันก็บังไอ้มุมรถไม่ดี
ไม่รู้นึกว่าจะเห็นป้ายอ่ะถึงยังปิดแล้วนะ
เออ
อืม แล้วจุดเด่นมันอยู่ตรงไหน
พระพระพระนาคปก
วัดถ้ำสังแก้วอ่ะ
เน้นที่ เป็นขาว
ขี่ไปเลย
บ้านชมจันทร์นะ เออมีที่พักเหรอ
ของวนอุทยานเข้าไป
อืม
อากาศเย็นหรือแอร์เย็นไหม บ้านพัก อ๋อห้ามไม่ได้
ต้นอะไร อะไรเนี่ยน้ำป่ะ
เฮ้ยสิ่งก่อสร้างไอ้ปูนเพราะ
เหรอตาเห็นยังเหมือนน้ำ
นู่นภูสิงห์จุดสูงสุดของจังหวัด อยู่นู่นน่ะ น้อยจะตก นู่นก็เสืออยู่นู่น แอร์มันเย็นเหมือนอากาศเย็น
น่าจะเย็นน่าจะอากาศเย็น จะถ่ายยาวหรอก ที่ที่นู่นเลย
เออ คนไม่ค่อยกระจายถ่ายก็จะถ่ายเองก็ถ่าย
พูดอย่าพูดเดี๋ยวมันไปเข้าไป ได้เห็นเห็นไอ้สังขารเนี่ย
เห็นแล้ว
อะไรเนี่ยถ่ายริมโขงถ่ายแม่น้ำโขงป่ะ
มีร้านอาหารเหมือนกันอ่ะ
เน้นแม่น้ำโขงเลย ไม่ไปเอาแค่นี้เนี่ย
ไอ้นี่แกก็ปัด
ช่างมันเถอะ ไม่ปัดแล้วมันจะ กลัวระเบียงโขกด้วยนะ
สุดเขตแดนสยามสามพันโบก ข้างล่างก็ลงได้แล้วมั้ง
หาที่กลับไม่ได้ป่าวะ
อีกร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวเข้า
ถอยดีกว่านะ ระวังอุบัติเหตุทางน้ำ เราจะไปทางไหนวะเราเนี่ย
มันเข้าได้แบบ ไม่รู้ใครเข้าก่อนเหรอ ซ้ายเปล่าเข้าได้เปล่า
เข้าได้นะ
เออไม่ต้องไปนะ
ให้เขานำไปก่อน
เออไป เราไม่รู้เลยเว้ย
เนี่ยเขาก็นั่งมองก้มหน้าไม่สนใจว่ะเจ้าหน้าที่มี
อืม
นั่นน่ะ
เออ
เอาพอ กระแสไฟฟ้า ข้ามไปฝั่งโน้นของเจียมนี่หว่า
อืม
ฝั่งนี้อะไรเนี่ย
อีกสามร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
ฝั่งนี้หัวใจเหรอ
ฝั่งนี้ โขงเจียมมั้งไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
จะไปถ่ายน้ำเหรอ
อ่ะ
นี่เขื่อนปากมูลตัวเขื่อนนี่ก็งง เออนี่ตัวเขื่อน วิ่งบนสันเขื่อนนะ
คุณมาถึงแล้ว
โรงไฟฟ้าเขื่อน
ดอนนะสะพานแขวนไปข้างหน้า
ถึงแล้วแก่งตะนะเนี่ย แถบนี้มันจะมีป้าย
เยอะแยะ
ป้ายตรงรถตู้เลยไหม
อ๋อ เออ
รถหลังนั่น ไม่เห็นนี่ เห็นน้ำ
ไม่เห็นไม่ชัด
ตรงนี้เนี่ยนะ
อืม อืม
คน